สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับคลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาในเดือนมิถุนายน 2563 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับรวมทั้งอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับและที่สำคัญครับเครื่องดื่มสมุนไพรสิงห์คำรามครับเครื่องดื่มสมุนไพร8ชนิดนะครับก็ หาซื้อง่ายนะครับร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์สโตร์ทั่วไปนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการกำลังกายและกำลังใจที่ดีเครื่องดื่มสิงห์คำรามบำรุงร่างกายนะครับสำหรับคนสู้ชีวิตสิงห์คำรามคำรามสู้นะครับ เอาละครับชาวลัคนาราศีกันย์เดือนนี้นะครับดาวพุธดาวประจำตัวของท่านเนี่ย จะโคจรถอยหลัง พระพุธนี่จะโคจรถอยหลังอีกแล้วบ่อยนะครับพระพุธนี่เป็นดาวที่โคจรถอยหลังบ่อยที่สุดเนื่องจากเป็นดาวที่ใกล้โลกนะครับเป็นดาวที่ใกล้โลกมากที่สุดหมายถึงโลกมนุษย์นะครับ นั่นแหละก็ฉะนั้นการโคจรเนี่ยจะมีความอยู่ใกล้กันอ่ะมันก็จะโคจรไปในวงใกล้ๆกันแต่ว่าดาวโลกเนี่ยเป็นแกนกลาง นะครับของจักรราของ การทำนายจักรราศีนะไม่ใช่ความเป็นจริงความเป็นจริงคือพระอาทิตย์ เป็นแกนกลางของจักรวาลนะครับและโลกก็หมุนรอบด้วยทีนี้เราสมมตินะ เอาจักรวาลเนี่ย มาตั้งเป็นวงกลมจักรราศี แล้วเอาโลกมาอยู่ตรงกลางนะแล้วก็เอาดาวเนี่ยโคจรนะครับเอาดาวโคจร โดยใช้ตัวเลขเนี่ยนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันคือสมมุตินะแต่มันเป็นการเก็บสถิติจากการที่ดาวโคจรไปตามต่างๆนี่แหละมาใช้ทำนายสิ่งที่เกิดขึ้นกับ มนุษย์ได้ นะเนี่ยคือหลักโหราศาสตร์นะครับ นั้น ดาวพระพุธเนี่ยโคจรพักองศาดาวพระพุธคือดาวประจำตัวของท่าน นะ ถอยหลังหรือว่าเรโตเกตนะครับ จากภพกรรมะนะครับก็คือการงาน นะเข้าสู่ภพสุภะ ตอนถอยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่างานที่มันกำลังจะดีๆกำลังจะเดินหน้าเนี่ยพอถอยปุ๊บมันหยุดเลย พอถอยปุ๊บอะไรที่มันจะดีมันกำลังจะมั่นคงเนี่ยมันจะติดขัดมันจะถูกเลื่อน มันจะถูกเลื่อนออกไปก่อน นะท่านอาจจะต้องไปสะสางงานเก่าๆนะ บางท่านได้ตำแหน่งใหม่ ขึ้นตำแหน่งใหม่แต่ งานเก่ายังต้องกลับไปค้างคาอะไรลักษณะเนี้ยยังไม่จบอ่ะยังไม่จบบางท่าน เขาเรียกว่าย้ายแล้วนะย้ายสถานที่อ่ะ แต่ว่า ยังต้องกลับไปเคลียร์งาน สองฝากสองฝั่งอยู่เนี่ยมันก็เป็นลักษณะเนี้ยติดขัดนะดาวพุธรวมทั้งให้ระมัดระวังเรื่องอุปกรณ์การสื่อสารคอมพิวเตอร์อะไรทั้งหลายเนี่ยนะเครื่องมือการสื่อสารทั้งหลายเนี่ย มี ต้องระวังว่าอาจจะมีการ เสียหาย ติดขัดพังต้องซ่อมอย่างนี้ด้วยนะครับก็ระมัดระวังแต่เรื่องที่ดีเนี่ย มีเหมือนกัน เรื่องดีคืออะไร การเงินนะดาวศุกร์ดาวประจำภพการเงินของท่านเนี่ยถอยหลังเหมือนกันแต่คราวนี้ถอยหลังดีเพราะถอยหลังเข้าสู่ภพสุภะและเป็นเกษตร การเงินเป็นเกษตรนะการเงินดีการงานมีปัญหาแต่การเงินดีเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็คือกลับไปตั้งหลักแหละดาวพระพุธจะโคจรกลับเข้าสู่ราศี พฤษภ นะปลายเดือน คือวันที่21มิถุนาแต่พระศุกร์เนี่ยตั้งแต่8มิถุนาเนี่ยก็กลับไปอยู่พฤษภแล้วแล้วก็เป็นเกษตรด้วยแล้วก็เป็นดาวการเงินด้วยเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วยก็ได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะได้เงินจากทางไกล นะ จากสิ่งดีๆนะ ถามว่าโชคลาภพอจะมีบ้างไหมแหมมันก็พอได้เหมือนกันนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับคือเงินน่ะเงินดีนะครับแล้วดาวศุกร์เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของเงินที่เป็น เงินสด นะเป็นเงินสดด้วยนั้นก็เป็นจังหวะที่ดีนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะมันมีข้อไม่ดีบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ข้อดีเนี่ยก็ดีพอสมควรเลยแหละนะเรื่องการเงินนะใช้ได้ทีเดียวนะครับ โอเคเลยนะ ดาวอื่นมีปัญหาไหมมีดาวเนี่ยการงานท่านจะต้องมีปัญหาเพราะว่า1ดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยเข้าสู่ภพกรรมะใช่ไหม ดาวเจ้าเรือนวินาศเข้าสู่ภพกรรมะ เขาเรียกว่ามีปัญหาที่คาดไม่ถึงมีปัญหาที่มันไม่แล้วเสร็จอ่ะเนี่ยมันเบื้องเกี่ยวกับเบื้องหลัง งานที่แทนที่จะมั่นคงแทนที่จะเดินหน้าเนี่ย มันต้องมีอะไรจุกจิกจุกจิกมากวนใจปัญหาเก่าๆปัญหาที่คาดไม่ถึง อะไรต่างๆนานาก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าดาว เจ้าเรือนวินาศโคจรเข้าภพกรรมะนะครับและดาว เจ้าเรือนกรรมะเนี่ยของท่านเนี่ยมีดาวราหูซึ่งเป็นอริ อยู่ นะครับ เมื่อพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่พระราหูเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเขาเรียกว่าเป็นคู่คราดคราดนี่คือ สุริยคราสนะไม่ใช่คราดแบบอาฆาตนะ สุริยคราสนะครับอสุรินทราหูจรจักรากรกุมเล็งระวิวรจะปทุทลาภา เขาเรียกว่าอะไรนะทุกขลาภนะทุกขลาภเพราะว่าราหูเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยนะครับ โคจรเนี่ยมาเจอกับพระอาทิตย์คือราหูเนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่ก่อนแล้วตั้งนานแล้วทีนี้ละพระอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้ามาเมื่อพระอาทิตย์โคจรเข้ามาก็วุ่นวายเลยนะครับก็เจอกันก็ ไม่โอเคนะครับก็ระวังเรื่องของการงานนะมันเกิดในเรื่องการงานนะแนวโน้มเรื่องการงานของท่านต้องระมัดระวังให้ดีต้องดูแลเช็ค กันความผิดพลาดให้ได้นะครับ กันความผิดพลาดให้ได้ ดูแลตรวจสอบอะไรให้เรียบร้อยมันจะติดขัดนะในเดือนนี้ มันก็ต้องแปลกอ่ะมันแยกกันการเงินน่ะดีแต่การงานกลับมีปัญหานะครับต้องระมัดระวังนะ อังคารนะครับดาวอังคารโคจรเข้าเล็งลัคนาอันนี้อาจจะไม่มีผลอะไรมากแต่ก็ต้องระมัดระวังหน่อยเรื่องของการเดินทางนะครับ เรื่องของ เขาเรียกว่าคำพูดคำจาอังคารเล็งนะ ดาวของท่านประจำตัวคือดาวพุธก็ถอยหลังด้วย นะการพูดการจาการสื่อสารต้องระมัดระวังนะเนี่ยระมัดระวังในเรื่องของทั้งอุปกรณ์ ทั้งคำพูด นะครับ บางทีพูดไป สื่อสารผิดพลาดเกิดเสียหายในเรื่องการงานนะพูดกับเพื่อนร่วมงาน พูด ผิดพลาดสื่อสารผิดพลาด อาจจะมีอารมณ์ นะแก้ปัญหาหรืออะไรก็ตามอาจจะมีการ ปะทะคารมปะทะฝีปากเนี่ยก็ต้องใจเย็นๆนะมันมีเกณฑ์นะครับมันมีเกณฑ์นะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะและมันจะทำให้งานมีปัญหาลุกลามใหญ่โตนะครับต้องระมัดระวังนะครับโอเค การงานนะต้องระมัดระวังการพูดจาการสื่อสารอุปกรณ์อย่าลืมนะอุปกรณ์โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ดูแลเช็คนะ อาจจะมีเกณฑ์กระติกขัดเสียหาย เน็ตล่ม อะไรเงี้ยโทรศัพท์ออกโทรออกไม่ได้หรืออะไรเงี้ยนะวุ่นวายหรืออาจจะถึงขั้น เสียหายพังตกแตกอะไรก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ อ่ะ ดาวพฤหัสนะดาวพฤหัสโคจรพักองศาดาวเสาร์ก็โคจรพักองศานะครับจากมังกรเนี่ยกำลังพักองศาเข้าสู่ธนู ดาวพักเนี่ยนะหมายถึงถอยหลังเนี่ย ถ้าดาวที่อยู่ในตำแหน่งดีต้องทายกลับเสียแต่ถ้าเกิดดาวที่อยู่ในตำแหน่งเสียต้องทายกลับดีเพราะกำลังเขาเรียกว่ากำลังจะเปลี่ยนแปลงนะครับการโคจรพักเนี่ยก็คือ พักเข้าสู่ภพที่ดีนะครับก็คือดาวพฤหัสเนี่ยโคจรกำลังจะกลับมาที่ธนูกำลังจะเป็นเกษตรนะครับกำลังจะเป็นเกษตร และดาวพฤหัสก็จะโคจรเข้าสู่ภพที่4นะครับก็ถือว่าเป็นดีเนี่ย เขาเรียกว่า โอกาสของท่านมองยาวๆเนี่ย มันกำลังจะก้าวกระโดด ขณะเดือนนี้ ผมว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในงานเนี่ยมันคือการเซตอ่ะ มันคือการ เขาเรียกว่า set zero อะไรก็ว่าได้นะเคลียร์ระบบเคลียร์หน้าที่ วาง ตำแหน่งต่างๆให้เรียบร้อยนะครับจัดการงานเก่าให้ข้างค้างและเตรียม พบกับสิ่งดีๆเพราะเดี๋ยวดาวพฤหัสเนี่ยกลางเดือนกรกฎาเนี่ยนะก็จะโคจรกลับมาอยู่ตำแหน่งที่ดีนะพฤหัสจะเป็น4ทรงศักดิ์แช่มช้อย ตอนนี้พักแล้วก็คือถอยหลังแล้วเกิดผลแล้วดาวเสาร์ก็เช่นกันดาวเสาร์อยู่ในภพที่5เนี่ย เสีย นะแต่พอเริ่มถอยหลังเนี่ยโอเค ก็บรรเทาเหตุในเรื่องของ พินทุบาทจรไปนะครับเสาร์เป็น5เนี่ยถือเป็นพินทุบาทจร แต่ต้องเป็นคนที่เกิดวันเสาร์ด้วยนะครับก็เรียกว่าลัคนาราศีกันที่เกิดวันเสาร์ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นพินทุบาทจรซึ่งจะเป็นไปอีกปี2ปีเลยนะครับแต่ตอนเนี้ยดาวเสาร์พักองศาแล้วต้องทายกลับดีเพราะว่า มันย้อนกลับแล้วนะฉะนั้นผลเสียที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็ถูกระงับไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ในภาพรวมเนี่ยก็เนี่ยครับ สุขภาพไหมสุขภาพดูแล้ว ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะการเดินทางการอะไรอย่างเงี้ยสุขภาพเพราะว่าดาวประจำตัวภพมรณะเนี่ยนะคือพระอังคารพระอังคารก็มาเล็งลัก นะพระอังคารก็มาเล็งลักแต่ดาวพฤหัสดาวประจำเขาเรียกว่าดาวที่คุ้มโทษคุ้มภัยเนี่ยกำลังโคจรเข้าตำแหน่งดีฉะนั้น ก็ไม่ถือว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยจะเลวร้ายมากนะครับก็ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพไปตาม step นะ หาหมอตรวจเช็คอะไรให้เรียบร้อยนะ หลายท่านไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกนะแต่ว่ามีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าดาวเจ้าเรือนมรณะโคจรเล็งลัคนานะแต่ว่าดาวประจำภพราศีมีนเนี่ยคือพฤหัสเนี่ยกำลังเข้าสู่ตำแหน่งที่ดีนั้นก็โอเคก็ถือว่ายังพอคุ้มโทษคุ้มภัยได้นะครับอุบัติเหตุไม่มีนะถือว่าโอเคเลยทีเดียวแต่ก็ต้อง เล็กๆน้อยๆอ่ะไม่ประมาทดีกว่านะครับไม่ประมาทดีกว่าอังคารเล็งนะ ภาพรวมเป็นดังนี้นะครับ การงานเนาะอย่าไปท้อนะมันวุ่นวายอ่ะแต่ว่ามันก็ผมว่ามันเป็นการวุ่นวายเพื่อจะก้าวกระโดดต่อไป เพราะดูแล้วไม่ได้ไกลเลยเนี่ยเดี๋ยวพอกรกฎาดวงท่านจะเปลี่ยนอีกแบบชนิดที่ว่าพลิกเลยอ่ะ พลิกดีนะไม่ใช่พลิกไม่ดีนะพลิกดีมากเลยนะเดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันนะกรกฎานะโดดเด่นทีเดียวแหละลัคนาราศีกันน่ะ แต่เดือนนี้ วุ่นวาย นะวุ่นวายเพื่อเคลียร์ทุกอย่างให้เรียบร้อยเพื่อ ในเดือนถัดๆไปเนี่ยจะได้รับผลสิ่งที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะก็ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับแล้วก็ คลิปนี้นะครับก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะการเงินนะดี ข้อดีก็คือการเงินนะได้ดียาวด้วยนะครับ การงานก็วุ่นวายหน่อยแต่ก็เป็นการปรับฐานปรับเซตนะครับเพื่อให้มันดีขึ้นนะครับภาพรวมก็เป็นอย่างนี้นะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์คำรามนะครับผู้สนับสนุนหลักทางช่องด้วยนะครับยังไงก็ขอฝากนะครับ เครื่องดื่มสมุนไพร8ชนิดสิงห์คำรามไว้ด้วยแล้วกันนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ